ค่ะคลิปนี้อ้อยจะมาสอนการแก้เอวกระโปรงเข้านะคะจากเอวกระโปรงของเดิมเอวยี่สิบเจ็ดแก้ให้เหลือยี่สิบห้านะคะแก้เข้าสองนิ้วค่ะที่การทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพราะว่าอะไรกระโปรงที่เขาเย็บมาแบบนี้ค่ะการแก้ก็จะง่ายนะคะแล้วอ้อยก็จะมาทำอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราแก้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะในครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าวันข้างหน้ากระโปรงตัวนี้ถ้าเขาอ้วนไปผอมไปเราก็สามารถที่จะขยับแก้ได้ง่ายกว่าเดิมอีกค่ะก็ไปดูวิธีการแก้ได้เลยจ้าสวัสดีค่ะคลิปนี้อ้อยจะมาสอนการแก้กระโปรงนะคะเป็นการแก้กระโปรงเข้าข้างละหนึ่งนิ้วค่ะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เราก็กัดจากไซส์เราก็กัดจากเอวลูกค้านะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะหลังจากนั้นเราก็มาติ๊กค่ะมาติ๊กอ่าเราก็รู้ว่าตรงนี้มันข้างละหนึ่งนิ้วนะคะเราก็ติ๊กมันค่ะ นี่ตรงนี้เราก็ติ๊กมันไว้นะคะ เอาชอล์กติ๊กไว้อย่างเงี้ยค่ะ ขีดแบบนี้ แสดงว่าตรงสะโพกเนี่ยเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราแก้น่ะเราอย่าให้มันเลยจากที่เข็มหมุดให้เลยเข็มหมุดไปได้นิดเดียวค่ะเพื่อให้แบบเย็บเรียวหายนะคะอย่าไปแก้เกินกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวสะโพกเขาคับค่ะเพราะเขาแก้แต่เอวนะคะเป็นคนเอวเล็กสะโพกใหญ่ค่ะก็เลยต้องมาแก้เอวเข้านะคะ นี่เราก็เอาเข็มหมุดออกค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อเอาเข็มหมุดออกแล้ว เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ติ๊กมันค่ะ ติ๊กนะคะนี่เป็นแบบนี้ นี่ตรงนี้เราก็ ตรงนี้เราก็คือเรารู้ว่าครึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นมันมีสองชิ้นก็คือเท่ากับว่าเก็บข้างละหนึ่งนิ้วนะคะเราก็ขีดมาอย่างเงี้ยค่ะ ขีดมาอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะอันนี้ก็ข้างนี้นิ้วหนึ่งเราก็เนี่ยเลาะออกแล้วกัน ครึ่งนิ้วคูณสองครึ่งนิ้วมีสองชิ้นก็คือข้างละหนึ่งนิ้วนั่นเอง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นตรงนี้เรารู้สึกว่าเพราะว่าอ้อยแก้มาเป็นแบบนี้มันหนาตะเข็บแบบนี้มันหนา หนาไม่เอา เอาเป็นแบบนี้ เอาแก้แบบนี้ดีกว่าเราตัดไปเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ตะเข็บอยู่นี่ใช่ไหมเราก็ตัดแบ่งไปออกไปก่อนเลย แก้แบบนี้จะง่ายค่ะเพราะว่าจะทำให้เรา จะทำให้เรา แก้ตะเข็บได้ง่ายในครั้งต่อไปด้วยแบบมันไม่หนาด้วยค่ะแบบนี้นะคะเราก็ตัดแบ่งมันออกค่ะค่ะแล้วตรงนี้เราก็ฉีกมันออกนะคะเลาะออกก่อน แล้วเราจะเย็บ เราจะเย็บตรงนี้ติดกันเนี่ยเย็บตรงนี้ติดกันค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เย็บเย็บอันนี้ติดกันก่อนนะ เนี่ยอันนี้ก็เย็บนี่ติดสี่แล้วก็เย็บสี่มุมเนี่ยค่ะติดกันไปเลย นี่จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ต่อออกมาก่อน แล้วค่อยมาเข้าข้างทีเดียวนะ ตรงนี้ที่เขากดริมไว้ เราก็ล้อมันออกค่ะ เพื่อให้เย็บ เพื่อให้เย็บได้นะ หลังจากนั้นเราก็เย็บมันค่ะ เป็นแบบนี้นะ นี่ อันนี้จะน้อยกว่า ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันเนี่ย ตรงนี้ล็อกก่อน ที่เขาแบบกดไว้อะ เราก็ไอ้นี่ก่อนนะ นี่ นี่นะคะ ได้สี่ชิ้นแล้วนะ นี่สี่ชิ้นอย่างนี้ เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ นี่ก็เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จับมันค่ะ จับประกบกันแบบนี้นะคะ นี่จ้า นี่ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จับเหมือนกัน จับครึ่งนิ้วที่เราขีดไว้อะเนี่ย จับให้มันชนกันค่ะ เพื่อให้รอยต่อมันตรงกันนะ หลังจากนั้นเราก็ ตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่ตรงนี้จับพลิกลงไป เพื่อให้ตะเข็บตรงนี้มันตรงกันนะคะ เนี่ยเราจับมันตรงไปนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน นี่ตรงนี้ก็จับมันลงไปค่ะ เพื่อให้เวลาสาบเวลาเขากลับออกมาเขาจะได้ตรงกับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ นี่จ้ะ อ่าเย็บเลยจ้า เย็บถึงชายเลย เอาให้แน่นไปเลย นี่ได้แล้วหนึ่งข้างค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ นี่ตรงนี้ทำอีกข้างหนึ่ง เย็บถึงชายเลย นี่จ้าได้สองข้างแล้วเราก็เลาะมัน เลาะที่ว่ามันเหลืออยู่นี่นะคะ ค่อยๆเลาะ โอ้โห สีดำมองไม่ค่อยเห็นนะเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กลับมันลงมาค่ะ เราจะกดมันนะคะ นี่แบตะเข็บ แบตะเข็บแบบนี้ ชึบ แล้วก็กด กดตะเข็บข้างให้ตรงกันค่ะ นี่นะคะ นี่กดตะเข็บข้างตรงนี้นะ นี่จ้ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ นี่แบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็ทำเหมือนกัน นี่นะ ชึบ กดลงไป เนี่ยค่ะ เอาให้ตะเข็บตรงกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดค่ะ กดเพื่อให้ล็อกเข้าไว้นั่นเอง นี่จ้า นี่นะคะ เอวก็จะหายไปสองนิ้วแล้วค่ะ นี่ตรงนี้มันเปิดได้ ตรงนี้มันเปิดได้ เราก็เย็บกดมันลงไปได้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยแบบมันเปิดได้ เราก็เย็บกดลงไปค่ะ ตามตะเข็บเนี่ยนะ ตรง เนี่ยตรงเนี้ยปิดลงไป เย็บกดนะคะ นี่ แน่นแล้ว หลังนั้นเราก็กดนี่อีก ตรงนี้ตรงนี้ยังเปิดได้ค่ะกดไปอีก ก็เป็นจุดที่สี่นะคะเพราะว่าเกล็ดเขามีหน้าหลังสี่เกล็ดนะรวมกันแล้วเรากดไปสี่จุดแล้วก็ข้างอีกสองจุดเป็นหกจุดแล้วค่ะก็คือสาบจะไม่พลิกแล้วนะคะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วจ้า เนี่ยค่ะคือเขาเป็นคนเอวเล็กสะโพกใหญ่ค่ะเด็กคนนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวไปเก็บรีดให้เขาตรงนี้นะคะ นี่ ไป ก็แก้ง่ายๆนะคะลองไปทำตามได้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ